สวัสดีจ้าพี่น้องท่านผู้ชมมื้อนี้มาพบกับช่องยายไพพากินพารวยคือเก่าเหมือนเดิมเนาะจ้ามื้อนี้ยายไพได้นำข้อมูลแนวทางเลขเด็ดมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางเนาะจ้าก่อนสิไปรับชมรับฟังยายไพฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ยายไพนำไปเด้อจ้าพี่น้อง แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะค่ะเนาะยามยายไพลงคลิปใหม่ๆหรือว่าอัปเดตคลิปใหม่ๆพี่น้องก็สิบ่ได้พลาดเบิ่งพลาดชมแนวทางเนาะจ้าพี่น้องมักอาจารย์ใดชื่นชอบอาจารย์ใดหรือว่าจะคอมเมนต์เข้ามาคุยมาทักทายกับยายไพกะคอมเมนต์มาใต้คลิปข้างล่างได้เนาะพี่น้อง กับบ่เว้าหลายอย่าห้างบ่ได้รอแนวทางอาจารย์ไพบรรเลงเลขมาแล้วนะสิยายไพก็สิสรุป3ตัวเน้นของเพิ่นอยู่นี่ให้พร้อมเนาะผู้ใดเข้ามาเบิ่งคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ผู้ใดมีน้ำใจผู้ใดผู้ใหญ่ผู้ใดใจดีเนาะค่ะพี่น้องอยากโอนค่ากาแฟให้ยายไพก็โอนได้เนาะพี่น้องบ่เว้าหลายยายห้างไปเบิ่งข้อมูลแนวทางอาจารย์ท่านแรกเพิ่นเลยเนาะค่ะ อันนี้สูตรนี้สูตรที่56 55มาทั้งบนทั้งล่างเนาะ56จะมาตัวใดมั่งแคปหน้าจอเลยเนาะค่ะพี่น้องค่ะเลขติด8กับบ่หลายดอกพี่น้องพระเจ้าว่าเลขติด8อันบ่แล้ว แต่ว่าแนวทางแอดไพชุดเน้นบ่ติด8ได้พี่น้องว่าไปตามสูตรเพิ่นเนาะค่ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทาง10บนงวดที่แล้วให้งวดที่แล้วให้10บนมา1ให้1กับ6เนาะ งวดนี้ให้3กับ6เน้น3นะคะพี่น้องคะ10ล่างเนาะแม่น10บน10ล่างว่าซั่นพี่น้องต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางสั่งคนขี้ตั๋วมาเมื่อกี้นี่ มาเมื่อนี้ก็ฟ้าวลงให้เลยเนาะพี่น้องมาเบิ่งค่ะ แอดสั่งคนขี้ตั๋วสูตร1วิ่งบน8กับ3สูตร2วิ่ง0กับ5เด่นอยู่ที่03 05 08ตัวรอง35 38 58เนาะฟันเม็ดเดียวบน8008ฟันบนเด่น308ล่อง508อันนี้คือแนวทางสั่งคนขี่ตัวเม็ดเดียวแคนๆ508พี่น้อง อุ้ยไม่ใช่508นะ308 508เป็นตัวรองเนาะกะซ้ำกันละพี่น้องสองสุดมากระจวดเอาโหลดเนาะค่ะเนาะสำหรับแนวทางสั่งคนขี่ตัวเนาะค่ะ พิจารณาได้พี่น้องมักตัวใดก็ว่ากันตัวนั้นเนาะแอดสร้างคนขี่ตัวเพิ่นหายไปหลายงวดเนาะ เพิ่นกลับมาใหม่ฟันเน้นๆมาเลยค่ะ มาเบิ่งว่าปีอัน67แอดสร้างคนขี่ตัวเพิ่นจะแม่นคือปี66บ่เนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางแอดรัชนกเนาะพี่น้อง แลนล่างตัวเดียวแขนๆว่าซั่นมี2สูตรเด้อพี่น้องสูตรแรกวิ่งล่างไทยตัวเดียวแอดรัชนกงวดที่แล้ววิ่ง1งวดนี้วิ่ง6นะคะต่อไปเลยจ้ะ อีกสูตรหนึ่งล่างตัวเดียวงวดที่แล้ววิ่ง1เอาง่ายๆเลยพี่น้อง แกให้ฟันให้60หรือ06นี่ล่ะพี่น้องมักกะจวดเนาะค่ะอันนี้คือแนวทางของแอดรัชนกเด้อพี่น้องเด้อมักกะจวดจาดน้ำเพิ่นได้เนาะค่ะเนาะ รัชนกมีโชคเนาะค่ะ จวดจาดฟาดเบิ่มได้ ต่อไปเลยจ้ะ อันนี้เป็นแนวทางดับล่าง ดับล่างอาจารย์ชวโรจน์เนาะ งวดที่แล้วดับ 4 ออก 61 งวดนี้ดับ 2 2บ่มาล่างสำหรับแนวทาง ต่อไปเลยจ้ะ อันนี้เป็นแนวทางแอดพันเด่นบนล่าง แอดพันเด่นบนล่างงวดที่แล้วเด่น9กับ 0มา9ข้างบนเนาะ งวดนี้เด่น 8 กับ 9 แอดพันบอกว่า 83 84 93 และ 94 มักตัวใดก็จวดจาด 8 จวดบ่ได้ก็เน้น9ไปโลดพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้ะ อันนี้เป็นแนวทางเลขซองเงินล้านว่าซั่นพี่น้องเพิ่นบอกว่าเด่นบนล่าง5กับ 8 ฟัน5 05 25 และ 85 พี่น้อง 05 05 มาแฮงกับเด่น 8 เลยเด้พี่น้อง 05 มาแรงเหมือนเด่น 8 เลยเนาะพี่น้องงวดนี้เนาะ 3 ตัว 805 และ 2 5 828 เนาะค่ะงวดนี้ 05กับมาแฮงเด้อเลข 2 ตัวพี่น้องจ๋ามาแรงคือกันกับ 808 เลยเนาะ ต่อไปเลยจ้ะ อันนี้เป็นแนวทางเด่นล่างแอลเด่นกับวิ่งล่างมาจับมัดโฮมกันเนาะ 60 70 80 90 เมื่อกี้ยายไพ่จับจวดจาดของแอดรัชนกก็คือ 60 ตัวเดียวแขนๆฟันไปโหลดพี่น้อง ต่อไปเลยจ้ะ อันนี้เป็นแนวทางสายในบอกมาแอดฟินนิกเนาะ ถ้า 8 มา 80 81 89 เน้นที่สุดก็คือ 8008 ตัวเดียวกันกับสร้างคนขี่ตัวเลยเนาะพี่น้อง อันนี้คือสายในบอกมาแอดฟินนิกเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้ะ อันนี้เอามาให้เบิ่งแล้วแม่อาจารย์เตา แม่อาจารย์เตาเพิ่นบอกว่า 1 กุมภารอบนี้ไปโตได้ลูกหลาว่าสั้นฟาด 8 837 83 87 37 89 85 นะคะ ต่อไปเลยจ้ะ อันนี้เป็นแนวทางมาแล้วพี่น้อง มาเบิงมาฟังกันเนาะค่ะ ผู้อื่นเอามาลง ยายไพ่บอกว่าที่แรกๆยายไพ่ก็จะลงซาๆแน่เนาะจ้ะบ่อยากให้เลขดังเนาะ เขาจะเอามาลงก่อน <laughs> ก็เลยมาลงให้พี่น้องเนาะสำหรับแนวทางของแอดไพเนาะ9ชุด เน้น7หลัก10งวดที่แล้วแอดไพเราผิด7หลัก10เด้อถ้าผู้ใดมีหลัก10ดี เอา3ตัวนี้แล้วก็เปลี่ยน7ได้เนาะพี่น้อง เพราะว่างวดที่แล้วแอดไพเราพลาดหลัก10ตัวเดียวเนาะค่ะงวดนี้มาตามต่อมี9ชุด 776 777 778 876 877 878 976 977 978 มายายไพ่สิสรุปให้เบิ่งว่าแอดไพเราเน้นตัวใดเนาะค่ะ เรามีตัวเน้นมากเนาะพี่น้องเนาะตัวนี้นะคะ ตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้นะพี่น้องเนาะ เน้นสุดๆ ตัวนี้พี่น้องจ้าเน้นสุดๆตัวเดียว เพื่อนบอกว่าเลขเพื่อนคัน8บ่มักเนาะพี่น้องเนาะถ้า8ไม่ชอบ ตัวนี้นำเด้อพี่น้อง ถ้า 8 บ่ชอบ เอา 977 นำมันลงไปพี่น้อง 77 นะ คือนี่คือตัวเน้นสุดๆ หนักๆ เน้นๆ เพิ่นว่าเนาะ สำหรับแนวทางของแอดไพ อ่ะ จัดไป จวดจาด ถืกอกถืกใจ ค่าเลขเข้าก็อย่าลืมค่าเน็ตค่ากาแฟเพิ่นเด้อพี่น้องค่ะ สำหรับแนวทางแอดไพเนาะ เพิ่นยังใจดีส่งเลขมาให้ยายไพเนาะพี่น้องเนาะ เอามาลงให้เอฟซียายไพเบิ่งแหน่ว่าซั่นเพิ่นว่าเนาะ ก็ขอบคุณแอดไพหลายๆ เนาะค่ะ เพิ่นยังมีน้ำใจ แต่ว่าก็อย่าเอาไปดราม่ายายไพเด้อพี่น้อง ผู้ใดก็ได้ค่ะ หรือว่าเอฟซีแอดไพผ่านเข้ามาเห็นก็อย่าว่าเนาะค่ะ ยายไพเอามาที่แรกๆ ที่แอดไพส่งให้ยังบ่ทันเอามาลง แต่นี่ในหน้าเฟซเต็มเลย ยายไพก็เลยเอามาลงให้เบิ่งก่อนเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็บอกตัวสรุปของแอดไพพร้อมเนาะ จวดจาด ถืกอกถืกใจ จะเลี้ยงกาแฟหรือว่าจะแชร์ และไม่ข้ามโฆษณาก็ได้เนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางคนคอหวย มาสรุปให้เบิ่งพี่น้องคะ สรุปดีๆ สามตัวบน 753 57 และ 53 ตัวเน้นเนาะ ข้างเทิง ข้างล่าง 03 05 และ 08 เลขเด่นล่างแอดไพอยู่ที่ 08 กับ 07 ถ้า 7 ติดดับเหลือ 08 ตัวเดียวแขนๆ พี่น้อง เอาบอกไปในคลิปนี้เลย แอดไพแล้วฟัน 08 มาตัวเดียวแขนๆ ข้างล่าง พี่น้องมัก 08 กับ 07 เนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่า 7 ติดดับ ยายไพก็เลยฟันให้ 08 ตัวเดียวแขนๆ เนาะค่ะ แล้วก็ไปตรงกันกับแนวทางซังคนขี้ตั๋วพร้อมเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางเลขดับว่าซั่น ห่วย รับบน 7 ว่าซั่นพี่น้อง เพิ่นว่าเนาะ สำหรับแนวทางอาจารย์สมมอนชิโร่เนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้า มาเบอร์ปิดท้ายด้วยแนวทางอันนี้ รับโชครับทรัพย์งวดแรกว่าซั่น งวดที่แล้วให้เข้า 16 ชอบมากคือ 16 งวดนี้เพิ่นบอกว่าผู้ใหญ่เหมาลอตเตอรี่จัดเต็ม 08 18 28 78 และ 98 ชอบมากๆ คนหาหลายว่าซั่น เอาพิจารณาได้พี่น้อง มักกะจวดจาดนำเพิ่นได้เนาะค่ะเนาะ ท้ายคลิปนี้ยายไพขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้า ที่ได้เข้ามารับชมรับฟัง ขอให้สุขภาพแข็งแรง เฮงๆ รวยๆ ปังๆ สู่ผู้สู่คน ขอขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์พี่น้องจ้า ที่ได้แบ่งปันข้อมูลแนวทางให้ยายไพมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางเนาะจ้า ยายไพก็ขอขอบคุณหลายๆ เด้อพี่น้องเด้อ อาจารย์ขอให้เฮงๆ รวยๆ ปังๆ เนาะอาจารย์เนาะ สวัสดีจ้า